สวัสดีครับพี่ปูพี่เอครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราตื่นแต่เช้ามาตลาดอะไรนะพี่ตรงนี้
ตลาดน้ำคลองลัดมะยมโซน 1ค่ะ
นะครับ มีทุกวันอะไร
เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดหัตถฤกษ์ค่ะ
เสาร์ พี่ปูมาทั้งเสาร์อาทิตย์เลยปะ
เสาร์อาทิตย์เลยค่ะ
ขายฝรั่งแล้วชมพู่วันนี้มีชมพู่ด้วยครับไม่ใช่มีแค่ฝรั่งอย่างเดียวนะดูนี่โอ้โหลูกนี่สะท้อนความเงาข้ามถนนเลยนะครับที่เราเดินมานี่เราเห็นลูกชมพู่ก่อนเลยวันนี้เรามาเห็นเลยว่าพี่เขาทำการตลาดเองปลูกเอง
ค่ะ ตอบฝรั่งก่อนไหมให้ลูกค้าชิม
นะครับแล้วก็ขายเองนะครับแล้วตอนนี้ขยายแปลงเยอะมากวันนี้เราให้เห็นถึงกิจกรรมของพี่น้องชาวเกษตรกรที่ว่าปลูกเองนะครับแล้วก็ดูแล
ใส่กระปุกอะ ใส่กระปุกอะ
นะครับเองขายเองนะครับทำการตลาดเองก็คือครบวงจรนั่นเองพี่ปูพี่เอไม่ใช่แค่ เกษตรกรนะครับแต่ว่าเป็นอาชีพทำเป็นอาชีพเลยนะครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรเทพมาประมาณ 5-6 ปีต่อเนื่องเลยเคล็ดลับก็คือไม่ต้องเอาออกจากถุงใช่ค่ะ
เลือกได้เลยค่ะพี่ชมพู่ฝรั่งหวานๆเลย
สดๆจากสวนเลยครับ
หวานค่ะ นี่ค่ะชิมได้เลยชิมได้เลยค่ะ
ชิมได้เลยครับชิมได้เลย นี่สดจากสวนเลยครับอันนี้ส่วนนี้ปลอดสารพิษแน่นอนไม่มีสารพิษตกค้างเลยครับ
อันนี้ไส้แดงค่ะอันนี้
อันนี้ชอบกรอบฟูเพราะว่าซื้อไปฝากคนแก่ด้วยสวที่บ้านชอบ
และที่นี่เขาคัดเนื้อให้ใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับท่านผู้ชมก็คือข้อดีเลยว่าที่นี่เขาคัดเนื้อกรอบนอกนุ่มในได้ครับวันนี้เราก็พามาสวนพี่ปูพี่เอนะครับฝรั่งนะครับที่ทำแบบมืออาชีพนะครับเขาทำกันยังไงอันนี้ที่เรามาเนี่ยคือส่วนเดิมส่วนแรกแต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็คือต้นเก่านะครับโละไปหมดแล้วอันนี้ต้นใหม่นะครับต้นใหม่นี้ปลูกได้กี่เดือนกี่ปีแล้วพี่
ปีเศษๆมาก
โอ้ยแต่ต้นมันใหญ่ใหญ่แบบฟูแบบเหมือนต้นเกือบ2 ปีเลยนะเนี่ยโชะ ไม่ได้เอามีดมานะนี่นะครับคือลูกมันน่าทานนะครับลูกมันน่าทานแล้วก็คือเนื้อมันเป็นทรายนะครับเป็นทรายแบบนี้เลยส่วนพี่ปูพี่เอนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพเนี่ยครับใช้ปุ๋ยตัวนี้เลยนะ
ส่วนมากที่บ้านนะหนูจะผสมน้ำไว้ก่อนนะ
ผสมน้ำใส่ขวดหรือ
คือผสมน้ำขวดแบบขวดที่เราทานอะขวดเล็กๆอะน้ำดื่มประมาณข้อหนึ่งละ
อ๋อน้ำดื่มแล้วนะครับ ครับ
แล้วก็เอาเนี่ยเทลงไปแล้วก็ผสมเขย่าแล้วก็มุดเราใช้สามชุดแล้วก็ผสมเลย3
ครับ
ขวดง่ายๆ
อ๋อไปใส่ในขวดน้ำเลย
ใช่เสร็จแล้วปุ๊บว่าอันเนี้ย1ลำเรือละก็ 1ชุด
อ๋อ โอ้ก็คือ1ชุดก็ไปใส่เรือเลยอ๋อ
ก็เทเลยแล้วก็เติมน้ำลงไปให้ได้200 ลิตร
แล้วก็ฉีดเลยไม่ได้โชว์แต่อันนี้คือต้นใหม่แล้วนะนี่คือแปลงเก่าแปลงแรกของสวนพี่ปูพี่เอนี่ครับไม่ได้ผูกไว้นะเดี๋ยวเขาหาว่าเอามาผูกไว้อีกนี่ไม่ได้ผูกนะ นี่ครับสวยมากพี่อยู่ในโคตรสวยเลยเดี๋ยวเราจะไปอีกส่วนหนึ่งที่พี่เขาขยายส่วนขึ้นนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับที่กำลังปลูกฝรั่งเนี่ยยังไม่มีแนวทางให้ดูเทปรายการเราแล้วเปิดใจกว้างๆปรึกษากันนะครับวิธีการทำวิธีการปลูกยังไงแบบไหนนะครับฝรั่งมันดกอยู่แล้วถ้าคุณปลูกไม่ดกแสดงว่าคุณทำผิดเนาะพี่เอ๋เนาะ
ใช่ค่ะพอฝรั่งทั่วไปมันถ้ากิมจูเนี่ยมันจะดูแลง่ายกว่าแป้นแล้วดกถ้าเราทำถูกวิธีใช่
ทำไม่ดก ถ้าทำไม่ดกแสดงว่าเราทำผิดนะครับ
ผิดวิธี
รีบปรึกษาเราได้เลยนะครับเราไม่ห่วงวิชานะครับแล้วก็ ทำแบบง่ายๆแบบเนี้ยได้ผลผลิตดกทั้งปีเราก็ถึงอีกแปลงอีกสวนหนึ่งของพี่เอแล้วก็พี่ปูนะครับวันนี้เรามาดูว่าสวนฝรั่งของพี่ปูพี่เอเนี่ยขยายขึ้นเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงแต่อันนี้จะเป็นไส้อะไรพี่
ไส้แดงค่ะ
ไส้แดงทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
5 ไร่ค่ะ
5 ไร่เท่ากับแปลงใหญ่แปลงแรกเราเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นไส้แดงทั้งหมดเลยตอนนี้กำลังเก็บผลผลิตได้นะครับเราก็จะมาเก็บฝรั่งไส้แดงดกเหมือนฝรั่งกิมจูไหมพี่ความดกอะ
ดกเหมือนกัน
โอ้ผิวนี่สวย ดูนะครับเนื้อเป็นทรายเหมือนกันเลย แต่รู้มันใหญ่กว่า อันนี้คือเก็บได้แล้วเหรอพี่
ได้แล้วค่ะ
นี่จากที่เราห่อใช้เวลา3 เดือน กว่าจะใหญ่ถึงวันที่เก็บนี่คือฝรั่งไส้แดงนะครับแล้วราคาค่อนข้างที่จะดีกว่าราคาแพงกว่ากิมจูนะครับลูกขนาดใหญ่กว่า แล้วก็ที่สำคัญวิธีการดูนะครับฝรั่งไส้แดงใบเขาจะใหญ่ ของกิมจูใบจะเรียวเล็กกว่านี้นะครับแล้วลักษณะลูกกิมจูจะย่อมกว่านี้อันนี้จะ ลูกใหญ่กว่าราคาดีกว่าพี่น้องเกษตรกร เลือกปลูกได้เลยว่าพื้นที่เรานิยมไส้แดงหรือว่านิยมกิมจูเนาะพี่เนาะ นี่เดี๋ยวเราก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูเลยว่า ฝรั่งนะครับการที่จะปลูกแล้วดูแลเอาใจใส่นะครับ ไม่ยากนะครับถ้าเราทำตามผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วเป็นมืออาชีพจริงๆทำเรียนแบบพี่ปูพี่เอได้เลยนะครับยังไงก็สำเร็จแน่นอน
พันธุ์เนี้ยคือเราต้องมัน ตัดยอด
ยอดนี่เราจะตัดยังไงพี่เรานับยังไง
ต้องตัด อย่างนี้
ก็เอา
นี่ กะเอานี่ตัดอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะแตก
ก็คือว่า กิ่งมันก็จะมีสีแบบเข้มๆแล้วมีสีอ่อนก็ห่างจากสีเข้มนิดหน่อยแล้วก็ตัดเลยแก๊บ
ใช่ใช่สีเข้มๆนิดหน่อยใช่นิดหน่อยนี่ นี่
นี่วิธี
ถ้าเราไม่ตัดถ้าเรามีมันออกมาปุ๊บมันออกดอกมา เราต้องตัดยอดอีกนะอย่างเงี้ย
ตัดยอดดิ
อย่างเงี้ย
อ่ะอย่างเงี้ย
เราต้องตัดอย่างนี้ นี่
อ๋อตัดคู่บน
ใช่ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร่วง
อันนี้คือไส้แดงต้องเป็นอย่างนี้
มันจะร่วง ใช่ใช่
ทีแรกมันอยู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมที่ปลูกไส้แดงนะบางคนปลูกไม่เป็นเนี่ยถ้าเราไม่ตัดยอดเนี่ยทิ้งนะ
ใช่ นี่ร่วง
ดอกจะร่วง
ใช่
วิธีเทคนิคก็คือ
พันนี้ต้องพันไส้แดงนี่คือต้องตัดยอด
ต้องตัดยอดทุกครั้ง
ใช่
โอ้โห
ต้องตัดยอดตลอดไม่เหมือนกิมจู
นะครับต้อง ถึงว่าทำไมพี่ต้องมีคนงานเยอะๆนี่ครับใครเสียดายอยู่
อย่างเงี้ยห่อไม่ได้แล้ว
บอกว่าออกมาทั้งทีอย่าห่อนะครับห่อแล้วมันจะเสีย
ถ้าอย่างนั้นใช่ ถ้าอย่างเงี้ยห่อได้
มันเน่าเสียเวลาในการดูแลแล้วมันก็กินปุ๋ยเราด้วยเนาะ
เนี่ยเรา นี่ เราต้องห่อได้ประมาณนี้
นี่ประมาณนี้ถึงจะห่อ
ถ้าเลยจากนี้ไปแล้ว มันก็จะเป็นไซส์นี้ต้องเสียแล้ว
เสียนี่ห่อเท่านี้นะ
นี่ นี่
พี่เนี่ยหักแล้วเนี่ย
แต่ต้องดูว่าหักก็ใช้ได้ไหม แก่ไหม
เนี่ย แก่แล้วลูกเริ่มเลย
บางทีลูกใหญ่ไม่แก่นะ
โอ้โห เนี่ย
อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ
เนื้อยังไม่เต็ม
ยังใช้ไม่ได้
โอ้
ต้องเป็นแบบนี้ นี่
โอ้ สีทอง
ใช่
อ๋อต้องดูที่สีทองด้วย
ใช่ ถ้าอย่างเงี้ย
นี่ฝรั่งไส้แดงต้องดูสีด้วย
อ่อน ถ้าอย่างเงี้ยอ่อน
โอเคเลย
อย่างเงี้ยอ่อนใช้ไม่ได้ใช้แดง แต่ถ้าเป็นกิมจูอย่างเงี้ยตัดได้เนี่ยห่อเราต้องตัด
พอห่อเสร็จปุ๊บต้องตัดยอดทันที
พอห่อ ถึงแม้ว่าไม่ห่อลูกยังใช้ไม่ได้เราก็ต้องตัด
ต้องตัดตลอด
ใช่
โอ้โหฝรั่งไข่แดงนี่นะ
ตัดตลอด ตัดตลอด
พี่น้องเกษตรกรต้องขยันนะโอ้แดงจริงๆนี่ดูนะนี่นะครับ5 4 3 2ปุ๊บนี่แดงมากเลยแล้วเนื้อมันต้องเป็นสีทอง สีทองแล้วก็ผิวมันเนี่ยต้องเป็นประกายเขาเรียกว่าไงเป็นเนื้อทรายแบบนี้เป็นประกายเนื้อทรายแบบนี้นี่คือแก่นะครับนี่คือเจาะให้ดูนี่ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นส่วนพี่ปูพี่เอที่โรงไม้เลยวันนี้ทำไมเราต้องมาถ่ายส่วนที่ นะครับแปลงที่ลงไม้นะครับอันนี้เป็นฝรั่งที่เพิ่งจะปลูกได้ประมาณกี่เดือนพี่
6 เดือน
6 เดือนนะครับนี่ครับบรรยากาศ6 เดือน
10 ไร่
อันนี้10 ไร่
โห
ร่องอะไร
นะครับทำไมเราต้องขยายแปลงนะครับเพราะว่าพี่ปูพี่เอเนี่ยมีลูกค้าประจำแล้วก็ฝรั่งเนี่ยเป็นที่ต้องการเป็นที่นิยมเพราะว่าพี่ปูพี่เอทำรสชาติได้ดีมากๆฝรั่งเนี่ยกรอบหวานอร่อยนะครับนี่คือกิมจูทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่ นะครับฝรั่งกิมจูเป็นยอดนิยมนะครับ ทานแล้วติดอกติดใจต้องซื้อเพิ่มเราให้มาดูแนวทางว่าพี่ปูพี่เอลงแปลงใหม่เขาปลูกยังไงแล้วดูแลยังไงเพราะอย่างเงี้ยมันเห็นชัดต้นมันไม่ใหญ่เราก็ได้คุยกันง่ายๆนี่ต้น5 เดือนนะครับนี่พี่ปูพอเราปลูกมาปุ๊บเนี่ยต้นมันขึ้นแตกกิ่งแขนงซ้ายขวาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราดูแลยังไง
ทีแรกตั้งขึ้นก่อนอันนี้คือตั้งพอตั้งปุ๊บเราแผ่เนี่ยแผ่มันก็แตกนี่เลย
มาตั้งมันโดอย่างเงี้ย โอ้
เนี่ยมันแตกขึ้นแล้วแผ่
ก็คือตอนแรกเนี่ยสมมติว่าเรายังไม่มีไม้ค้ำอย่างเงี้ยนะยังไม่มีไม้ดัดมัน
มันเป็นต้นโดดๆเลย
มันก็จะโดเด้ๆอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่อันนี้เรามีไม้เนี้ยหนึ่งอันค้ำกลางไว้
หนึ่งอันค้ำกลางไว้มาให้ต้นมันโคงเคง
ไม่ให้ต้นมันโยก
นี่
แล้วพอเวลาต้นใหญ่พอสมควรที่เราต้องการ 5 เดือนหรือ6
ครับ
เดือนเราก็แผ่พอแผ่ปุ๊บนี่ตาแตกนี่
ก็แพก็คือการดัดกิ่งมันนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ให้กิ่งมันเนี่ยมันรัดออกอย่างเงี้ย
ใช่
มันแน่นๆ
แล้วเดี๋ยวที่แตกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแตกดอกทั้งนั้นนะจ๊ะเนี่ย
โอ้แตกดอกแตกแขนงขึ้นมาให้เรา
ใช่แตกแขนงขึ้นมาเนี่ยทั้งนั้นเลยจ้ะเนี่ย
นะครับ